ไปเบิ่งไม่เตี้ยกับมันปลา เตี้ยไปแล้ว
เตี้ยมันหยาดอกเว้ย
สองอย่าง
ใต้ของไปทางนี้ละพ่อ
จะไปห่วงเราด้วยไม่ได้ว่าแต่ห่วงไปดีกว่า
หาคุณยายน้อย มาเล่นน้ำคุณยาย คุณยายเอาผักหนอกให้ โอ้ อย่าหกออกไหมล่ะ เอาใส่ถุงไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ ไป เดินกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน ไป เตี๋ย ไหน เนียนขา เนียนจะไปไหนอะคะ ลันลาลันลาลันลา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  โอ้ โอ้ <laughs> หล่มซะเนาะ เนียนจะไปเที่ยวไหน อันหนึ่ง สอง วิ่งแล้วนะ เอามาไปแล้วนะ นะ <laughs> จะไปเที่ยวไหน ไหน ไหนวิ่งคือสิ วิ่งคือ อะไร ไป ถือไป ไป ถือกลับบ้าน มาเที่ยวบ้านคุณยาย คุณยายเอาผักหนอกให้บ่อื่น คุณยายเอาผักหนอกให้ถุงหนึ่ง พร้อม ไป ย่างดีๆ บ่ต้องแวะเข้าป่า ย่างไปดีๆ เอา ย่างเซ่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ย่างกลับไปย่างกลับมา เรื่องย่างกวนตีนตัวนี้อื่น ฮะ รถเหยียบพ่อแล้ว ไป เข้าบ้าน บ้านอยู่ไหน เบิ่งทางแน่ เบิ่งทางแน่ ลูกพี่ เลี้ยวนี่ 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 บ้านเรามาทางนี้ ไป เดิน เดิน
เดี๋ยวก้าวขากว้างๆ ขากว้างๆ นี่นะ ขานี่ออก ออก ขาออกมาทางนี้ นี่นะ นี่นะ
ลีน่า ลีน่า
หมุน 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 ถ้าเราไม่หมุนให้มันวิ่ง
ขอถามครูตัว หมุนค่ะ
หมุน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 
หมุนหมุน หมุน
หมุนอีก หมุนอีก
ก็ได้ ก็ได้ อันนี้โอ้ไว้ไม่มกวาดบ้านเลย ไม่
มันหิวหม่ำๆเหรอลูก ข้าวต้มคุณยายนี่มันอร่อยใช่ไหมคะ โอ้เก่งจังเลย ข้าวต้มคุณยายนี่มันสุดยอดเลยใช่ไหม โอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งแบบนี้ทุกคน หิวข้าวบ่ลูก ก้มลงกินดีๆมันหกแล้วน่ะ กินผักด้วย หิวข้าวแห้งแต่ยังหัว กินหม่ำๆแล้วค่อยไปเล่นลูก กินก่อน ห่วงเล่นเด้อเดี๋ยวนี้ อ่ะ คาบาทได้บ่อื่น ย้อนมาเลย สวยไหมคะ มันสวยไหม โว้ย จะไปฟัง ว่าชอบ อะไรอะลูกมันคืออะไรอะคะ มันคืออะไรลูกสาว ไม่ต้องไม่ต้องพอแล้ว พอแล้วลูกไม่ต้องไปเล่นมัน อร่อยไหม อย่าลีลาปานนั้นกินดีๆ โอ้ มันอร่อยเหรอลูก กินปลาเผา ยังกินปลาเผาอร่อยค่ะเวิงตีนโลดเว้ย โอ้ย อ๋อคันมีปลาเผามันต้องเป็น มันกินแซ่บ